สวัสดีครับผมตรวจผลหวยฮานอย วี ไอ พี และสรุปผลหวยฮานอยประจำงวดวันที่สามธันวาคมก่อนอื่นนั้นกราบผมขอรบกวนเมตตากดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจประธานนั้นจะได้ไม่พลาดผลหวยฮานอยประจำวันทุกวันนะครับผลหวยฮานอย วี ไอ พี ประจำงวดวันที่สามมกราคมครับเลขห้าตัวแปดเจ็ดหนึ่งเจ็ดสาม แปดเจ็ดหนึ่งเจ็ดสามเลขสามตัวบนออกหนึ่งเจ็ดสาม หนึ่งเจ็ดสามเลขสองตัวบนออกเจ็ดสามเลขสองตัวล่างออกสองเจ็ด สองเจ็ดสองเจ็ดครับเรามาดูสรุปผลหวยฮานอยประจำงวดวันที่สามมกราคมกันครับหวยเฉพาะกิจเลขสามตัวบนออกศูนย์ สอง หนึ่งเลขสองตัวล่างออกเจ็ดสี่หวยฮานอยพิเศษเลขสามตัวบนออกหก สอง สองเลขสองตัวล่างออกสองเจ็ดหวยฮานอยปกติเลขสามตัวบนออกสี่เก้าห้าเลขสองตัวล่างออกแปดสาม แปดสามครับขอทุกท่านโชคดีมีชัยถูกผลหวยฮานอยกันทั่วหน้าและวันนี้มีผลหวยลาวพัฒนาด้วยนะครับเวลา ยี่สิบนาฬิกาสามสิบนาทีเป็นต้นไปครับ